โชว์นี้สำหรับทุกคนจากนีออนดูนส์
แค่มีดเดียวจากหัวถึงท้ายไส้ในทั้งหมดก็จะออกมา
ฉันไม่สนใจว่าใครเป็นคนฆ่า ตราบใดที่ฉันได้เฝ้ามองการเสียชีวิต
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
เยี่ยม
เกาะไฮไว้
กำลังกำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว
รอบที่หนึ่ง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว เป็นผลบวกแก่เรา
กำลังยิงใส่พวกเขา กำลัง reload
มีผู้ประหลาดไม่ได้รับเชิญอยู่ตรงนี้
หุบปากซะ กำลังโดนมีพวกถุงหนังอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้น็อกศัตรูแล้ว พบศัตรูอย่างมีซิง กำลัง reload
น็อกแล้วหนึ่งราย ไม่มีอะไรดีเป็นการทำลายล้างเกรงบอกเลย
มีการยิงมาทางเราแปลว่าไม่ค่อยสนใจนะ นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ข่าวเกี่ยวกับทีมนั้น เกาะไฮไว้
กำลังใช้กล่องพยาบาล เออได้แล้วมีทีมที่สองโจมตีเรา
กำลัง reload มีการยิงมาทางเราน็อกอีกหนึ่งนี่คนจะเป็นเรื่องยากหรือเปล่านะเกาะไฮไว้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
รู้แล้วอยู่ใกล้ๆ
กำลังปรับจุดเกราะของฉัน
skill ultimate ของฉัน
skill ultimate พร้อมแล้ว ฉันคือผู้ทำสถิติสัง
มี care package
ระวังโดน
เจอคนทำลายปาร์ตี้กำลังรัวกระสุน
กำลังส่งมา
มีพวกถุงหนังอยู่ตรงนี้
น็อกเป้าหมายได้หลายราย พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆ
จงเชื่อได้ฮะ
มีเครื่องสร้างไอเทมกับ
ดูนี่สิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว หุบปากซะ
เริ่มความหาย
กำลัง reload ไปที่นี่สิเดี๋ยวนี้ลืมไปที่นี่สิเดี๋ยวนี้
จงเชื่อได้ฮะ
เห็นเป้าหมายต่อไปของฉันแล้วอยู่ตรงนี้ กำลังยิงต่อสู้ อยู่เงียบ
มีผู้ประหลาดไม่ได้รับเชิญอยู่ตรงนี้
ขอต้อนรับสู่
พบเป้าหมายทดลองที่นี่กำลังยิงต่อสู้ นั่นเป็นรายสุดท้ายลบออกไปจากสมการคำนวณแล้ว
เริ่มความหาย ฉันเกิดศิลปินไร้พบศัตรูอยากมีซีน
กำลัง reload
มีการยิงมาทางเรา กำลังยิง
ฉันจะทำให้คุณหุบปาก
bye bye ทีม คุณอยากให้ฉันเซ็นกล่องเริ่มความหาย
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วเป็นผลบวกแก่เรา
จัดการบอดขนพัสดุแล้ว
เริ่มความหาย
skill Silence จะทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้ข้าอยากได้ยินแต่เสียงเจ็บปวดเท่านั้น
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วเป็น
เกาะไฮไว้
มี care package กำลังส่งมา
Care package กำลังลงมา
เห็นแผนที่ของคุณด้วยเราอยู่ไกลจนเกินไป
กำลังยิงดูนี่สิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว อีกทีมกำลังโจมตีเราพวกสวมชุดหนังหุ้มกระดูก เก็บกวาดครบสามทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
ไอเทมกำลัง
สังหารกำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะ หุบปากซะ กำลังโดนยิงมีคนอยาก เห็นคนอยู่ทางนี้ กำลังยิงใส่พวก นักศัตรูอีกรายแล้วดูพวกเขาอ้อนวอนสิ
ฉันมีกุญแจ
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบ
เริ่มความหาย
มีทีมที่สองกำลังยิงใส่เรา พวกนั้นฉันต้องการการรักษา
มีอีกทีมอยากได้ซีน ระวังถูกยิง ถึงเวลาโชว์แล้วราดี้ กำลัง reload
มี
ฉันต้องการการรักษา
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้วหนึ่งราย
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
เริ่มความหาย สังหารได้ไร้ที่ติแปลว่าไม่ค่อยสนใจเนี่ยกำลังจูนกรอบของฉันอยู่
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ตื่นได้แล้วมีทีมที่สองโจมตีเรา มีพวกสวมชุดหนังอยู่ตรงนี้ กำลังรี
ฉันต้องการการรักษา
เพราะใกล้หมดแล้วกำลังชาร์จอยู่ ฉันจะทำให้คุณหุบปาก
มีวง safe zone อยู่ใกล้ๆเหลืออีกหนึ่งนาที
กำลังยิงต่อสู้
ช่วยฉันด้วย
กำลัง reload กำลังรัวกระสุน
คำเตือน
อีกสามสิบวินาที
วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ใกล้ๆฉันต้องการความช่วยเหลือ
มี care package กำลังส่งมา
คุณตายไปซะคงดีกว่าแต่ฉันใช้ให้ช่วยยิงคุ้มกันได้
ช่างเป็นความรู้สึกที่น่าสนใจ
skill ultimate พร้อมแล้ว
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาทางนี้
จงเชื่อได้ฮะ
ไปล่าตรงนี้กันเถอะ กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว กำลังชาร์จ
เราดิได้เวลาไปโชว์แล้ว
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีการยิงมาทางเรา เริ่มความหาย
พบเป้าหมายที่นี่
กำลังรักช่วยฉันกลับไปสู้ด้วย
กำลัง reload
ได้รับ damage มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือ
ลาก่อนทีม ขอบคุณที่มานะ เกาะไฮไว้ กำลังจูนเกราะของฉันอยู่ กำลังรักษาอยู่ ขอหนึ่งวิ
ช่วยฉันด้วย
กำลัง reload อ๋อ นี่ฉันมาขโมยซีนแชมเปี้ยน
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
เฮ้ย อย่าให้ใครหยุดเสียงของคุณได้ เหลือแค่ สามสิบ วินาที ใครสักคนช่วยชะลอจังหวะความเร็ว
ฉันขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ กำลังรัก
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลองเราอยู่ใกล้วงเซฟ
เพิ่มความไฮ
เกราะกำลังชาร์จ
คำเตือน
กำลังรักษาบาดแผล
วง safe zone กำลังขยับ
อยู่
มี care package กำลังส่งมา
กำลังชาร์จเกราะ
เริ่มความหาย
มีโมซัมบิกตรงนี้ กำลังให้การรักษา
ต้องการความช่วยเหลือคุณได้ยินใช่ไหม
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ความตายต้องรอไปก่อน
พวกเขาพูดถูกเกี่ยวกับคุณคุณเป็นหนึ่งในพวกคนที่ดี เพิ่มความหาย กำลังรักษาอยู่ ขอหนึ่งวิ
กำลัง reload
มีผู้ประหลาดไม่ได้รับเชิญอยู่เราเจอคนทำลายปาร์ตี้ เพิ่มความหาย กำลัง reload
พบเป้าหมายที่นี่
ลูกระเบิด กำลัง reload จงเชื่อในไฮ กำลัง reload
คำเตือน
เพิ่มความไฮ
วง safe zone กำลังขยับ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว มาเถอะราวดี้ไปเรียกเสียงเชียร์กันหน่อย กำลัง reload เพิ่มความไฮ
ระเบิดมือ พบเป้าหมายที่นี่
รอบที่หก
ฉันคือผู้ทำสถิติสังหารสูงสุด
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องฉันมาแล้ว